ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชม ซอยบัวขาวของเมืองพัทยานะครับ ที่เป็นซอยที่ไม่เคยหลับไหลเนาะ ซึ่งธุรกิจเศรษฐกิจของซอยบัวขาวค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้พาไปในตอนกลางคืนนะครับ เราจะพาทุกท่านไปชมในตอนเช้านะครับ เพราะว่าการที่จะถ่าย วิดีโอในตอนกลางคืนมันจะไปติดกับหน้าน้องๆที่เขาทำงานบาร์เนาะมันจะเกิดความไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศในตอนเช้ามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่เราก็วิ่งต้นซอยของพัทยากลางนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นร้านนวดเรียงเป็นแถวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ ขยับมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นโรงแรมนะครับ มีโรงแรม เนาะแล้วก็ เราดูบรรยากาศยามเช้านะครับ คนอาจจะน้อยๆรถสองแถวอาจจะโล่งๆอยู่นะครับ แต่จะเห็นว่ารถสองแถวเนี่ยก็วิ่งเยอะเหมือนกันนะ รวมทั้งวินมอไซค์ด้วยนะครับ ซอยบัวขาวนี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ ที่มีซอกซอยเยอะมาก ตัดผ่านไปถนนสายหนึ่งเนาะแล้วก็ตัดขึ้นมาถนนสาย3อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะตัด ซอยตอกซอยค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ซอยบัวขาวก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับทำให้ มีรถสองแถววิ่ง ตลอดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นรถสองแถวได้ แล้วก็ต่อรถสองแถวไป ในที่ต่างๆได้นะครับ ราคารถสองแถวก็อยู่ที่ 10 บาทนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของซอยบัวขาวนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นซอยที่รถสองแถวเยอะมากๆ โดยเฉพาะ ตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับ สองแถวแทบจะบอกว่าไม่ต้องยืนรอเลยครับ เดินออกมาปากซอยปุ๊บขึ้นรถได้เลย ก็คือรถสองแถวจะต่อ คิวกันยาวมากนะครับ ก็เลยจะเห็นว่าเป็น ซอยที่มีรถสองแถวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะอยู่ทุกซอกทุกซอยเลยนะครับ อยู่แบบแทบจะ เดินไม่ต้องเดินเลยก็คือออกจากซอยหรือว่าลงจากห้องปุ๊บก็สามารถเรียกวินมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับก็จะค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าซอยนี้เป็นซอยที่คึกคักด้วยการท่องเที่ยวในตอนกลางคืนนะครับซึ่งจะมีผับบาร์ค่อนข้างเยอะ มีร้านอาหารแล้วก็มี ร้านจำหน่ายสินค้าและมีตลาดอยู่ระหว่างซอย อย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างจะ คึกคักเลยทีเดียวในตอนกลางคืนนะครับ ซอยบัวขาวเป็นซอยที่อยู่ กลางๆเนาะกลางๆเมืองเขาเรียกว่าเป็นซอยกลางๆเมืองทั้งนั้นจะสามารถเดินลงทะเลได้นะครับถ้าใครที่ ไม่เหนื่อยมากเนาะก็จะเดินทะลุถนนสาย2ออกไปลงสาย1ลงทะเลได้นะครับก็จะเห็นว่า โรงแรมและเกสต์เฮาส์ห้องพักราคาถูกค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับรวมทั้ง โรงแรมขนาดกลางก็ค่อนข้างจะมีเยอะเหมือนกันนะครับ ที่เราเก็บบรรยากาศมาให้ดูก็จะเห็นว่า เป็นซอยหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในการที่ ส่ง ผลกระทบหรือว่าเห็นผลทางด้านธุรกิจของเมืองพัทยาอีกซอยหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นคลิปซอยบัวขาวนะครับซึ่งเป็นซอยที่อยู่ระหว่างพัทยากลางแล้วก็พัทยาใต้นะครับเชื่อมต่อกันเนาะทะลุออกไปตึกคอมนั่นเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เก็บบรรยากาศตอนเช้าของซอยบัวขาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศของเมืองพัทยามาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ